ท่านผู้ชมครับ อาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้ เรื่องที่จะเล่า เป็นเรื่องที่ หลายคนก็มีคำถามอยู่ในใจนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในภาวนาสูตรสัตตกนิบาตอังคุตตรนิกาย ดูในพระไตรปิฎกเล่มที่ 21 นะครับ เรื่องก็คือ ประเด็นคำถามที่ว่าการบรรลุมรรคผล หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวงเนี่ย รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำได้ยากมากๆ เป็นเพราะเหตุไร นะครับคำถามก็คือว่ามันทำไมถึงทำยากนะครับที่มันยากเนี่ยมันเป็นเพราะเหตุไร แล้วก็ปกติแล้ว ทำไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จ มันมีเหตุมาจากอะไรนะครับนี่เป็นคำถามที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลโน้นนะครับแล้วก็ผมว่าในปัจจุบันเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุไม่ว่าจะเป็นฆราวาสผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็จะเกิด ความคิดหรือชุดความคิดแบบนี้มาว่าทำไมมันทำยากจังทำไมมันปฏิบัติยากจัง มันยากเนี่ยเพราะเหตุไร เอาละครับเมื่อเกิดคำถามขึ้นมาแบบนี้ เราก็ลองไปดูคำตอบ ของพระพุทธเจ้าที่ตอบเอาไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 21 นะครับ ดูว่าพระพุทธองค์ตรัสไว้อย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุไม่หมั่นเจริญภาวนา แม้จะพึงเกิดความปรารถนาขึ้นอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ ขอจิตของเราพึงหลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่น แบบนี้ก็จริง แต่จิตของภิกษุนั้นเนี่ยย่อมไม่หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่น ข้อนั้นเพราะเหตุไร จะพึงกล่าวได้ว่า เพราะไม่ได้เจริญ เพราะไม่ได้เจริญอะไร เพราะไม่ได้เจริญสิ่งเหล่านี้ คือ ไม่ได้เจริญสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด และมรรคมีองค์แปด เปรียบเสมือนแม่ไก่ มีไข่อยู่8 ฟอง 10 ฟอง หรือ 12 ฟอง ไข่เหล่านั้นเนี่ยแม่ไก่กกไม่ดี ให้ความอบอุ่นไม่พอ ไม่ทั่วถึง ฟักไม่ดี แม่ไก่นั้นจะพึงเกิดความปรารถนา คิดอย่างนี้ว่า โอ้นอ ขอให้ลูกของเราพึงใช้ปลายเล็บเท้า หรือจะงอยปาก เจาะกระเปลือกไข่ ฟักตัวออกมาโดยสวัสดี ถึงแม้จะคิดอย่างนี้ก็จริง แต่ลูกไก่เหล่านั้นไม่สามารถจะใช้ปลายเล็บเท้า หรือจะงอยปาก กระเทาะเปลือกไข่ออกมาได้ ฟักตัวออกมาได้โดยสวัสดี ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะแม่ไก่กกไม่ดี ให้ความอบอุ่นไม่พอ และฟักไม่ดีฉันนั้น นี่คือคำตอบจากพระพุทธเจ้านะครับ พระองค์ทรงเปรียบเทียบให้เราผู้ปฏิบัติธรรมได้ทราบว่าการตั้งใจแต่ไม่ได้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอหรือว่าเจริญภาวนาเรื่อยๆ โดยเฉพาะไม่ได้เจริญธรรมะทั้งหลายที่ยกขึ้นมาโดยเริ่มตั้งแต่สติปัฏฐาน4ประการไปจนถึงมรรคมีองค์8นั่นนะครับ ถ้าไม่ได้ทำเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะสิ้นอาสวะได้ ก็ไม่สามารถที่จะ เลิกละกิเลสต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นการกล่าวคำเฉยๆการตั้งใจเฉยๆแล้วไม่ปฏิบัติตามมรรคาที่จะพาไปถึงที่สุดเนี่ย แน่นอนครับไม่ว่าทางโลกและทางธรรมมันก็ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้นะครับ เรื่องต่างๆที่พระพุทธองค์ได้กล่าวเอาไว้ตั้งแต่มหาสติปัฏฐาน4หรือสติปัฏฐาน4ไปจนอิทธิบาท4ไปจนถึงมรรคมีองค์8นั่นนะครับนั่นเป็นธรรมะล้วนๆครับก็คงจะต้องศึกษาหาความรู้กันต่อไปแต่สำหรับคลิปนี้เพื่อ คำตอบของพระพุทธองค์เนี่ยได้เป็นกำลังใจได้เป็นกุญแจไขใจให้กับผู้ที่ต้องการจะ สิ้นอาสวะสละกิเลสนะครับก็ขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปนะครับเพื่อ เผยแพร่ธรรมะเพื่อให้ทำเป็นทานซึ่งชนะการให้ทั้งปวงครับนี่คือการทำบุญทำกุศลโดยไม่สิ้นเปลืองอะไรเลยแต่ได้กุศลผลเหลือขนานับนะครับ คือการให้ธรรมะเป็นทาน อย่าลืมกดติดตามช่องอาจารย์เช้า Channel นะครับจะได้พบกับสิ่งใหม่ๆหลากหลายความรู้ในทางพระพุทธศาสนาและยาสมุนไพรสวัสดีครับ